มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องมื้อนี้เนาะ ผู้เบิ่งบรรยากาศทางดัง อยู่ท้องไร่ท้องนามานาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ <coughs> โอ้บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสีได้มานาพี่น้องมื้อนี้เนาะกะ คือว่าเนาะมื้อว่าสิออกมาแต่แต่เช้าๆว่าฝนตกพี่น้อง ฝนตกอยู่บ้านเนาะ ฝนตกเนี่ยแห้งแห้งพี่น้องว่าสิออกมากินข้าวอยากข้าวจ่อยจ่อยอยู่ว่ะ จักมาก็จักสิกินข้าวกับหยัง แม่ก็อยู่ในเพื่อนเนาะพี่น้อง จ้าสิกินข้าวกับหยังมานากะ ว่าสิมาแต่แต่เช้ากะฝนตกเนาะ อยู่เพื่อนบัดบ่มีแนวกินอยู่เพื่อนเพราะว่า บ่ได้อยู่เพื่อนเนาะบ่มีคนอยู่เพื่อน ฝนตกกะ ตกกะพอดีแบบหดหญ้าหดหยังพี่น้องเนาะหดต้นไม้บ่ หดหลอกมะม่วงพี่น้องหลอกม่วงเป็นไม้ตัวเป็นไม้ได้ตัวก่อนเนาะ ฝนตกก็แห้งเติบเนาะมื้อเช้านี่มันแห้งเติบแห้งดีเนาะ มา ว่าสิถ่ายคลิปวันนี้ก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ได้ถ่ายสักคลิปเดียวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะก็เพราะว่า ในคืนนั่นก็บ่ได้นอนเลยพี่น้อง ได้นอน บ่ได้นอนเลยเนาะว่าได้นอนสั่งอีกไหม <laughs> บ่ได้นอนเลย ตั้งแต่ไปเนาะ ไปบ่ายโมง เฮ็ดนั่นนั่นนี่นี่ จนฮอดค่ำ ค่ำก็บ่ได้นอนนี่ค่ำก็นั่งจนแจ้ง แจ้งก็เฮ็ดเวียกซอยซีนซอยหยังซอยเพิ่น แล้วก็ ย่อข้าวย่อน้ำซอยเพิ่นเนาะ จนแจ้งพอค่ำมาเนี่ยปุ๊บกินข้าวปั๊บ ปงหัวว่าสิเล่นโทรศัพท์ว่าสิตอบคอมเมนต์ หลับเลยจนสอดแจ้งจักแม่นดับตอนใด ป๊าดสบายนอนม่วนว่ะ เพราะว่าสิฝันเอาเลขเอาเบอร์กะบ่ได้ฝันเนาะ มันนอน ไปเลย ตื่นมามื้อนี้ โอ้ว่ะ ห้าโมงเช้าแจ้งแล้วดะบ้านี่ว่ะ บัดออกมานอกว่าฝนตกป๊าดโตว่ะมืดเพิ่นมืดฝนมา จนน่ะบัดตกบึ้นบึ้นลงโอ้ยว่ะ ฝนตกหำ มันฝนด่าเด้ว่ะแบบนี้ งามเลยว่ะ <laughs> อยู่ลาวฝนตกเนาะพี่น้องเนาะอยู่ลาวเนาะอยู่บ้านเราซีเองล่ะบ้านโคกใหญ่พี่น้อง เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนะพี่น้อง แม่ก็อยู่ในนะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะแม่ก็ จักเพิ่นก็นอนอยู่ในนะพี่น้องสองเฒ่าเพิ่น จักเฮ็ดอีสังอยู่ ไก่พี่น้อง <laughs> ไก่ไก่เตี้ยเนาะ เป็นไก่เตี้ย เฮ็ดพิซังอยู่อันนี้ฮะ
นั่งอยู่
นั่งอยู่สบายดีพี่น้อง
โอ
ฝนตกนอนห่ม้ผ้า
ย บรรยากาศดีฝนตกสับสินอนนะ
อ่ะ
ส่วนของหมูกับเบิดนะ
ได้เห็นทำอยู่แล้ว
เบิ่งคลิปเทพพันดาเพิ่น
เอฟ ซี ตัวตรงเลยพี่น้องเอ้ยนะเบิ่งตลอดเอฟอัน คลิปแต่ทีมงานแต่ละคนนี่นอนนั่งเบิ่งอยู่
นอนเบิ่งบ่
อืม
อืม
นอนนั่งเบิ่งอยู่เบิ่งแต่คลิปจนเบิด
เออ เบิ่งได้คือม่วนว่ะ
นี่ อันเนี้ยปันปันยอดวิวให้เนาะ
เออ
เบิ่งแต่ละคนคลิปพอลล่าเจ๊เจ็บเจซี
เออ เบิ่งอยู่เบิดมื้อเบิ่งแต่กะหัวน้ำเพิ่นน่ะคือคือม่วน
บ่บ่ได้เรียกงานดอก เบิ่งแต่คลิป พี่น้องนี่ก็สิเป็นของภาคจากอ่า
พ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรมอยู่ไทยนะพี่น้องเนาะเป็นเพิ่นก็เสร็จมาเพิ่นฝากของมาให้เนาะแต่ก็เบิดเลยล่ะ
เพื่อ เพื่อมาว่าสีเพิ่นมาแม่กิน
เบิดเลยล่ะเพราะว่าเพิ่นฝากมาเนาะมาเลยบ่ได้อยู่บ้านเด้ ก็เพิ่นฝากขนมมาได้กะ มีอีกเองแต่กล่องเดียวเนาะมีอีกอะ
จงไว้ให้ลูก
จงให้ลูกก็ แต่ว่าจงมาจงแล้วแต่ว่ายังทันได้กินได้
กินแล้ว
อืม
รายการหมูยอเนาะพี่น้องนี่ ฝากมาหนึ่ง
สิ่งอยู่ในตู้
ซีนกะอยู่ในตู้ กินได้อยู่บ่
ได้เป็นนะ
ได้อยู่บ่
อืม
แล้วว่ากินได้อยู่บ่หรอวะ
ปิ้งกินอยู่เช้านี้
ขนมเนาะพี่น้องเพิ่นฝากมาก็พอได้กินนิดนึง
ปั่นลูกปั่นดาน
ลูกหลานมาตอดมา
ปั่นดานเบก พี่น้อง ไปก็ว่าเอ้ย
มาหลายคนเนาะ
คนฝากมา
พี่น้องหลายเนาะว่าง่ายกัน
เออปั่นดาน
พี่น้องหลายกับปันให้ พี่น้องให้ลูกให้หลานกินน้ำกันเลย
เก่ง
เบิด ยังเดือน้ำหน่อย น้องโม่กันยังเดือโบราณน้องโม่กัน
บางโมการยังหมากใหญ่บางนึงไว้พาซื้อลูกกินบัดลูกมาพุ่น
อืมยังเดือมากนึงจงมาให้โอ้
ยังจะหมากน้อยนี่แน่เขาคนมาถามซื้ออยู่ไม่ได้ขาย เอากระตุก
โม่พี่น้องโอ้จงไว้ลูกชายพี่น้องป้าดฉันมาถึงจะกินอยู่ว่าเนี่ย
ตั้งแต่
ยันพาย
บ่พา
ยันพา
เออ
จงมาให้ลูกชายพี่น้อง
เออ
กินข้าวยังไง
เพราะว่า
อยากเข่านะ
ถ้าวันนั่นมาบ่ได้สิพาลูกมาก่อน
เขาอ้อ เก่งไหม
เอามาเอามาบ่ได้
เก่งน้ำไม้พี่น้องมา เก่งน้ำไม้พอโอ้ พี่น้อง ไงหาติดกาบไหมนี่ ปาดบางๆนี่
บ่ได้ไปขายหน่วยสิบพันยังต่อคนติหมังมูเด้คงขับบ่
เออ ขายหน่วยสิบพันหน่วยสิบหน่วยยี่ยี่สิบกว่าบาทหน่วยสามสิบบาทประมาณนี้ หมากไงหนึ่งปันมันยังอยากต่อหมากห้าว่ะโอ้ยยังอย่าไปต่ออยู่ไปต่อ มันแพง เหมือนว่าอย่างแพงนะปุ๋ยก็แพงยาอีกคันมาปลูกคั่วบ่ได้นี่แม่นบ่ได้กินแตงโมนี่ ยังไง แดงจะห้อยอยู่ อ๋อนี่โทรศัพท์จนฮอดดิกัน
จะปิดมัน
ได้ได้ยังเบิ่ง โม่กันแดงจะห้อยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เจ้เพิ่นได้อันได้ปลาพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นด่าเพิ่น
มันได้ปลาใหญ่ติ
ได้ปลาใหญ่ได้มื้อนี้เพิ่นโอ้ว่ะคือประมาณแท้ว่ะบัดมื้อไปน้ำแต่เทื่อนน่ะแห้วแห้วแห้วโอ้ยว่ะมีแต่เมื่อย ไป ไปไล่มองมันกะ มิจีดีอยู่ว่ะดึงขึ้นมากับบ่มีหยังติดขึ้นนอกจากไม้ โอ้โอ้ยอเข่ามันกินอีกมันคำคูณได้มันลูกชายเทวดามา ลูกชายเทวดามา
เมื่อคืนนี่ก็ขัวชีดไว้ของโบมาวะ
คืนเนี่ยบ่ได้มาเมื่อคืนเนี่ย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
มื้อนี้พี่น้องได้กินข้าวครัวหน่อไม้พี่น้อง ครัวหน่อไม้หน่อไม้ถุงไงเนาะ
เอาเถอะ
หน่อไม้ถุง นี่จะเป็นครัวซีน หมูกับป้าแดงแท้ กินหมูกัน ฮ้อนฮ้อนคือว่านี่โอ้ยกินหมูได้ป่ะ
คนสูงเต็มมาเลยจัง บ่สิมาบ้านนะแม่กินหมูหมูกับข้าว
กินข้าวกับหมูพี่น้อง ที่บ้านเจ๊กินแต่ปูแต่ปลา มาพี่กินแต่หมู กินหมูเข่า
จังม่วนคอ
มันมันคอได้กินงูเข่าเนี่ย มากันย่อให้กินข้างในเนาะ เซ็กซี่ดีใช่ไหม บ่ดีฉันนี่ไหม
เสียงมันดัง เออ
ราคาว่า เป้เอ็นซื้อซอยแหอามาล่าว่ะโอ้อีสานเลยว่ะ ซื้อซอยกันอีกว่ะ
เพิ่นมีเงินแล้วอะ
สลองได้เพิ่นก็สลองกินเลี้ยงเนาะเพิ่นได้เงินเดือนก็ เมื่อนั้นก็บ่ได้อยู่เนาะบ่ได้อยู่เพิ่นว่ามาบ้าน เมื่อคืนนี่ก็กินสลองเบาเอื้อเมื่อคืนนี่เนาะ เบาเอื้อเพิ่นสลองเพิ่นก็ได้เงินเดือนเนาะเพิ่นก็
บ่
ยังยังแต่เบาซีบัดนี้คันว่าได้เงินเดือนก็ยังบ่ได้เงินอยู่ เงินน้อยเดียวมันไปว่าเสียเงิน คุ้มค่าวัดอยู่ว่ะ
เพิ่นบ่ได้จะมีเงินเลี้ยงคือหมู่บ่ <laughs> เลี้ยงเจ้เพิ่นด่าบ่
อืม ยามไปเด้ว่าเสียมีเงินเดือนเงินเลี้ยงเจ้เจ้พนด้ากับทีมงานว่ะ
ยังบ่ได้เงินคือหมู่อะ
คันได้ก็สิพอเลี้ยงหมูอยู่บ่วะ หมูกระแดงฮะ หมูก็ไว้จะกินมานี่เนาะ เพื่อหาไข่มดแดงบ่
หมดละ
มีว่าใหญ่ใหญ่กัน
เอา
ใหญ่วัน
โหมใหญ่จังหวาน
พอได้อยู่บ่
นี่ถ้วยหนึง กินเบิดมื้อก็บ่เบิด
ว่านะ
อืม
มื้อนี้ละมาว่าสิสอนกุ้ง ว่าสิลงสอนกุ้งอยู่หนองว่ะ
คือหนาวติ
หนาวมาเลยงดงดก่อน
สด สอนบาทหนึงก็พอค่อย
พอลงบ่
สอนบาทเดียวสำ
ชวนอืม แม่งออกมาสอนวะ
ที่แกบ่ชวนเขาได้น่ะ
ไม่อยาก
หลายคน ว่าสิต้นหมูมากินบ่วะ คือสิหนาว
ได้สอนบาทหนึงได้พอค่อย สอนบ้านนี่สี่บาท
มาขายวะ
กับมองมาขายได้เงิน แสนห้าแสนหก
อ่านเส้นหก ไข่เหรอ มาส่งอยู่มันเคยเห็นบ่มันมาแต่โดนบ่
ไอ้หยัดกับมั่ว
มันหนาวบ่อยากลงที่ตรง
ลงแล้วมันเกิดมันเนี่ยอำนาจ
หุบก็บ่ออก
ว่านี่นะฮ้อนในวันนะ
บ่ได้ฮ้อนปานใดเมื่อวานมื้อซืนน่ะ
บ่เออมันซึ่งนะ
เออ
ป๊าดตัวว่ะ
เมื่อวานนี่ นอนอากาศเย็นนอนอยู่สวนเนาะนอน
นั่ง
ลุกก็บ่ได้ นอนจนบ่อยากตื่น
พวกอัน โลกโลกคนเป็ดกับซ้ำลองอาบน้ำโอ้เปียกอย่างเงี้ยเออเมื่อกูเล่นอยู่แล้วเลยว่ะ เมื่อวานนี่ อยากนอนเมื่อวานนี่คุย <laughs> นั่งอยู่เฉยๆคือว่าสิบ่รับตานะหากว่าว่าว่าไว้รับตานะหากเมื่อคืนเนาะ ดึกขึ้นมาแบบ
ตื่นเจ้าของ
เออตื่นจะของอะไรแบบ สะดุ้งได้มาแบบง่วงคนนะเขาจะบ่หัวก่อนว่า
ปล่อย วานนี่ปล่อยงัวทึกปล่อยแต่บัดนอนแต่บัดลุกบ่ได้บัดนี้อ้าวว่ะไผก็บ่มาชูนบ่มาปลุกว่ะ ลุกไม่ได้ก็บ่ได้ ช่างเป็น มันเย็นเด้
มันอากาศ
อืม พอมันนอนโกนกื้อกื้อว่าไผสิมาปลุกเอาบาดนี้ว่ะ ลุกบ่ได้
พี่อำบ่
นั่นแหละ
แต่เว้นเอา
มือตาบ่ขึ้น
พี่ใจเว้นเนี่ยอำนอนใจเว้นเนาะ
เสร็จตะเว้นนะว่าอ่ำ
บิดหมดเลย
ใจเว้นนั่นแหละอำ
อืม มือตาก็มือบ่ได้บัดนี้อ้าวช่างเป็นแท้งัวกูไปแล้วว่ะ
นอนเว้นได้ เอาแม่อันนี้ก็มีละเขาต้มกินมันเป็นเร่งนะ มากกันเรือกล่องหนึ่ง มันผ่ามันกล่องปะ
สาม
สามกล่อง
อืม บ่ได้ให้ไปกัน สามกล่อง
มีสามกล่องนะ เพิ่นผักมา บ่อยหลายนะเพราะว่าเพิ่นผักมาลองมึงเพิ่นว่า
ลองเบิ่ง
ยันบ่ฮอดเนาะ เสียค่าผักกับแพงกันค่าผักนะ สี่สิบสี่สิบพัน สี่สิบพันเป็นเงินบาทกะ
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาท
ร้อยสิบบาท
ไม่ใช่บาทหรอ
อืม ร้อยยี่สิบนี้ร้อยสิบบาท
ร้อยหนึ่งก็สามสิบห้าพัน
อืม
มัน ร้อยสิบ
เมื่อไหร่ไปแต่ควรเอามาเอา <laughs> ตอนเอาปลาเก็บปลาเรียกไว้ทั้งแน่เลยว่าเสียมาบ่ลืม มาหอดอันธาตุ ธาตุพ่นน่ะ ลืมอ่ะ
เอ้าอันนี้กันเบิ่งคลิปเพราะว่า
เจ้าคือบอกค่อยเด้ออ้าวค่อยสินั่นไว้ที่ว่าเจ้าเอามาไว้เหรอ
เบิ่งคลิปแล้วว่าเออสีจะกลับบ้านเอาปลาเมื่อให้แม่หมกว่าแม่บ่คงมุกปลา <laughs> ว่าแบบว่าลืมปลาเอ้ย
ปลานะครับครับมีตัวใหญ่
ปลาขาวหน่อย
อืม ตัวผู้ใดมุกละ
แม่นอนเบิ่งคลิปถ่าว่า ลูก เอาปลามาให้มก <laughs> ถามเขาใช้ปลาว่าลืมโอ้ย
ลืมอืมว่ะ ปลาไอ้ขาวครับ ครับ ท่านท่านมองหน่อย ทำมันกิน ถ้าเคยปลาใหญ่มันได้เหมือนนะก็เจ้าว่าสิบสี่โล
อืม บักไงเด้อ
ง่าย คันอยู่กันก็คุมขึ้น
ขับไว้จ้ะ
คือว่าได้ไปเที่ยวนะ หำด่างก็ไปเที่ยวบ่ได้เที่ยว
เราก็บอกบ่เคยได้จักเทื่อแล้ว
จะเกิดสิ
แต่เกิดแล้ว
ได้อยู่ที่หนึ่งเราแปดโล
อืมได้เนาะมันใหญ่แบบนี้
อืม นี่ไงดิ ใหญ่ สิบสี่โลเนาะโอ้
เป็นชุด
มันน้อยน้อยอ่ะอืมของเฮือน
ของเรือน สับภูเขาอันนี้จ้ะ
ซ้ำคนน้อยนะ
หลานเนาะเนาะ
อืม
ตัวน้อย
กินหมูกับข้าวเนี่ยเว้นว่าไอ้พี่น้องเอ้ย อีไม่ไหว อย่าไปกิน <laughs> กินข้าวแต่ข้าวรสแบบนี้ อ๋อมันมอนคอ ปากอยากไปท้องเนี่ย
เบิ่งพอกับเบิ่งตั้งแต่ตื่นนอนจ้าเบิ่งยัง
อ๋อเบิ่งเนาะ
อืมเบิ่งอยู่ แต่สอนเพื่อนเป็นเอากบมึงแต่ทำเจ้าของว่ะ
เมื่อเราคลิปบ่มันยังไม่เห็น
อืม ยังไม่ลงจะจิบหมดเลย วันละสิบหนึ่งวัน
อืม
มันส้มเลย
อืม
เห็น
เงินเอาเมื่อเท่าไหร่เจ้าเงิน
ห้าสิบ
เดี๋ยวสามสิบ ใช้ในตัวเดือน
เก้าพัน
ลืม
เงินนะ
อืม
สามสิบ
เอาคือรวม ข้าวห้าหน่อยยังเลยว่ะ
ค่ะ คือเขาเป็นคู่มันนะ
น้ำพี่น้องนะครับว่าสีกับสีเก็บภาพบรรยากาศและฉันนะพี่น้องเนาะกินข้าวก็อิ่มแล้ว กินกับแตงโมมันอิ่มไหมกินหมูกับข้าว เนี่ยครับเป็นยัง ไปปากยังอยากเลย
เงินทอง
ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเราซีเนาะให้กำลังใจเราซีตลอดแล้วก็ ทุกคอมเมนต์เนาะให้กำลังใจตลอดเนาะก็ขอบใจหลายเนาะ สวัสดีพี่น้อง
ใช่ไหม
ครับตกลงที่นี่